มาต่อที่หนุ่มฮอตฮั่นเดอะสตาร์กันบ้างที่ตอนนี้นะคะเตรียมเคลียร์งาน แล้วก็จะบินลัดฟ้าไปญี่ปุ่นเพื่อเรียนเต้นเพิ่มเติมค่ะ โดยเจ้าตัวเผยว่ามี plan ไปเรียนเต้นที่ญี่ปุ่นแล้วก็นิวยอร์กค่ะ ซึ่งวางแผนไปช่วงตุลาถึงพฤศจิกายน ที่จะถึงนี้ค่ะ เพื่อที่จะไปเรียนเต้นเพิ่มเติม ซึ่งวันข้างหน้านะคะอยากจะเปิดโรงเรียนเป็นของตัวเอง เดี๋ยวเราไปฟังเสียงบางส่วนกันค่ะ
ไปอยู่ประมาณ 1 เดือนครับผม แล้วก็เดี๋ยวกลับมาทำงานปกติไม่ได้หายไปไหนครับ
ค่ะหนูจะไปอันนี้เป็นโรงเรียนเป็นสถาบัน
เป็น ที่เรียนเต้นครับผมเป็นอยู่ที่นู่นแล้วก็เป็นที่รู้จักของในวงการเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
บอกชื่อ
เพื่อนๆแนะนำไปที่นี่ครับ แต่ว่าจริง ๆ ดูไว้หลายที่มากๆ แล้วเราก็คิดว่าแบบที่นี่น่าจะโอเคสำหรับเราอะไรเงี้ยครับ
กะว่าเรียนจบปุ๊บมาแบบว่าเป็น
ชื่อว่า N Dance ครับผม มี plan คิดไว้ว่าจะเปิดโรงเรียนแล้วก็เปิดบริษัทของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังดูตามความเป็นไปได้อยู่ เพราะว่าตอนนี้มันหลาย ๆ อย่างมันวุ่นมากแล้วก็ทำอะไรไม่ค่อยทันอะไรเงี้ยครับผม
เสริมทักษะ
ใช่ใช่ครับผมมีเทคนิคเพิ่ม แล้วก็ให้เหมือนแบบน้องๆเด็ก ๆ ที่เขาเรียกร้องแบบว่าแบบอยากเมื่อไหร่พี่จะเปิดโรงเรียนสักทีอะไรเงี้ยหนูอยากมาเรียนอะไรเงี้ยเราก็แบบเหมือนให้เรามีทักษะที่มันเต็มที่ก่อนอะไรเงี้ยครับผม
สำหรับฮั่นนะคะก็รักการเต้นเป็นชีวิตจิตใจค่ะซึ่งไปเรียนต่อแบบนี้ก็ดีนะคะทำให้เห็นว่าคือเขาไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะคะใฝ่หาเรื่องราวดีๆนะคะให้กับตัวเองอยู่เสมอค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ